ตำเองครับผม ซอส
ใจเบิ่งแต่การกินยัดใส่ยัดใส่อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินย่างหมูนี่
อือหือมาแซ่บๆเลย
นี่
มาครับแซ่บๆกันครับผม เนื้อหมูแบบพรีเมียมนะครับแบบมีมันมีหยังเนี่ยแบบสุดยอดเลยแล้วก็จิ้มด้วยอ่าซอสเกาหลีนะมา จัดเลยเนาะมาแซ่บๆกันพี่น้อง โหแบบแดงดีครับ อืม อืม โอ้ย อืม ครับ
อืม
อืมอืม อืม อืม แครอทกรอบๆพี่น้อง
พี่โนอันนี้แซ่บแห้งแซ่บอลังการ
ย่างแบบ โอ้นางย่างหันน้ำมันเหนียวเนี่ยพี่น้อง จิ้ม
แซ่บแห้งพี่น้อง
ซอสนี่ก็ตำเองครับผม ซอสนี่ เห็นมั้ยเนาะ อืมอร่อย แครอท
มันสุดยอด Amazing ฮะ
อืม แต่ว่าน้องมันไหม
แซ่บแห้ง
อืม เนื้อมันหนุ่มเนาะ
มาเลยพี่น้อง อืม
อืม จิ้มกับน้ำจิ้มโอ้ยเกาหลีนี่แห้งแซ่บพี่น้อง เอาบ่อืม อืม ดีเลยโอ้สุดยอดเลยครับผม
บ่ต้องถามเลยว่าน้องไม่หิวแห้งปานใดเบิ่งแต่การกินยัดใส่ยัดใส่อยู่ อื
แซ่บเลยเนาะ เอ้ย
Amazing อืม อืม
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 อืม อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม เฮียออกนะ อันนี้คือคำเตือนเดิมมาสิบัดก่อนล่ะ
หั่นอีกหั่นอีก นุ่มดีพี่น้อง ซอเบ กินแบบซอเบ
ซอบเลฝรั่งเศส
น้องๆหนูๆมันบอกเนี่ยเล่นมีดบ่ดีเด้อต้องให้อยู่กับสายตาพ่อแม่ห้ามถือมีด
แม่พี่น้องเล่นมีดบ่ดี ตอนเด็กหน่อยน้องไม่ก็เคยมีมีดบาด เล่นมีดอยู่บาดยาก
อืม
เฮ้ยสิรออีหยังมาก็ยิบพี่ อันนี้มันคือเผ็ดค่ะแก
ลองบ่
บอลืมไปฮักเตอร์สารจับพริกมา
อืม
อืม Amazing
อืม แล้วให้
อืม
แม่ครัวเพิ่นก็อีกวงหนึ่งครับ อีกวงหนึ่งตำอันนั้นส้มตำ หอมบ่ซั่นส้มตำก็เลย น้อง
อืม อุ่นถอนน่ะ อืม อืม
อืม
อ้ายหอม พี่น้องเนี่ย
ใช่ อืม
อืม
เอาเลย อ่ะ
อืม
อืม
บ่น่ะ สวยเราเอามากินสายซะทิ้ง
อืม แสบเนาะ
โอ้ยหอนเนี่ย
อืม
โอ้ย อาชิม
เอาเลย อืม
โอ้ยหอน
เอาชิ้นสุดท้ายละ อืม พอ พอเด้อเด้อ
โอ้ยได้ยังบอก
อืม อืม
ซักมาเลย
ไม่หรอก อืม
โอ้ยยังซักดอก
อืม เหงื่อแตกเลยเอา เอาปิดคลิปน้องกันไหม
อืม
สำหรับ
สำหรับคลิปนี้แล้วจ้ะ เขาก็ขอลาสำนีแล้วจ้ะแซ่บทั้ง
ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมหมูห่อนทั้งห่อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อุ้ยหิวสถานเนี่ย
เยี่ยมครับผม